โอมชานติ วันนี้วันที่ 10 เดือนตุลาคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกได้รับคำสั่งเดียวจากพ่อผู้เดียว เรียกว่าเป็นคำสั่งอันไม่ถูกแบ่งแยก โดยการทำตามคำสั่งอันไม่ถูกแบ่งแยกนี้ ลูกนั้นก็จะมาเป็นเทพ คำถามสิ่งหลักๆอะไรที่มนุษย์ลืมในเกมของเขาวงกตนี้ คำตอบได้ไปสู่เกมของเขาวงกต พวกเขาได้ลืมหนทางกลับบ้านของเขา พวกเขาไม่ได้รู้ว่า พวกเขาจะสามารถกลับบ้านได้เมื่อไหร่และได้อย่างไร พ่อเดี๋ยวนี้ได้มาที่จะพาลูกๆทั้งหลายกลับไปกับท่าน ความพยายามของลูกเดี๋ยวนี้คือการขึ้นไปอยู่เหนือเสียงไปสู่บ้านที่อ่อนหวานของลูก สาระของคุณธรรมจุดแรก ให้ทำสติปัญญาของลูกให้ละเอียดอ่อน โดยการมีการจดจำพ่อ รักษาสติปัญญาของลูกให้เต็มไปด้วยความรู้นี้ตลอดเวลา จดจำพ่อตลอดเวลาและก็บ้าน และก็ยังเตือนคนอื่นๆให้ทำเช่นนี้ จุดที่สองจบสิ้นดวงตาอาชญากรของลูกในชาติสุดท้ายนี้ แล้วจงทำมันให้มีอารยธรรม จงอยู่อย่างระมัดระวังมากๆเกี่ยวกับดวงตาอาชญากร พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ทำลายอุปสรรคตลอดเวลา และเป็นตัวของการแก้ไข โดยการมีสภาพของการเป็นผู้ประทาน ด้วยพลังของการปรับตัว ลูกได้รับพรของการอยู่อย่างเป็นผู้ทำลายอุปสรรค และเป็นตัวของการแก้ไขบนพื้นฐานของสองสิ่ง 1. อยู่อย่างรู้สึกตัวตลอดเวลาว่าลูกเป็นลูกของผู้ประทาน แล้วลูกนั้นก็จะต้องให้กับทุกๆคน ไม่ใช่ว่าลูกนั้นจะอยู่อย่างมีความรักได้เมื่อลูกได้รับความนับถือหรือความรัก ลูกจะต้องให้ จุดที่สองจงมาเป็นมหาสมุทรแห่งพลังของการปรับตัวให้กับตัวลูกเอง และสำหรับทุกคนผู้ที่ได้มาสู่การติดต่อหรือความสัมพันธ์อยู่กับลูก โดยการมีสองคุณสมบัติพิเศษเหล่านี้ ลูกก็จะถูกเติมเต็มไปด้วยความปรารถนาดีและความรู้สึกที่บริสุทธิ์ และเป็นตัวของการแก้ไขได้ คติพจน์จงทำสัจจะให้มาเป็นเพื่อนร่วมทางของลูก แล้วเรือของลูกก็จะไม่เคยจม ฮัจฉะ โอมชานติ